สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพอกับ <coughs> หนุ่มหนุ่ยคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้อ่าหนุ่มหนุ่ยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเขานะครับพี่น้อง อ่าหลังจากที่ห่างหายไปโดนบ่ได้ไปซื้องัวซื้อควายแล้วครับ อ่ามื้อนี้พามาเบิ่งเขานะครับพี่น้องเรื่องของเขาหน้าปังนะครับ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับมื้อนี้เว้าเรื่องเขาก็คือ การหว่านข้าวนะครับการหว่านข้าวของโดรนเกษตรนะครับพี่น้องอ่า หว่านข้าวของโดรนเกษตรนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะท่าน อ่าพี่น้องหลายท่าน เอฟ ซี หลายคนนะครับบางท่านก็สิเคย เห็นแล้วบางท่านก็ยังบ่เคยเห็นบางท่านก็เคยได้ยินมา แต่ยังบ่เคยเห็นนะครับมื้อนี้ก็สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใด ลักษณะแบบใดของโดรนหว่าน ได้ยินแต่คนว่าบ่ทันได้เคยเห็นว่ามันเกิดดีบ่ อัตราการเกิดมันเป็นจั่งใดมัน เสมอกันบ่ นะครับมื้อนี้หนุ่มหนุ่ยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้วก็สิมาเว้าเรื่องของ โดรนหว่านข้าวซึ่งมันเป็นยุค ในอนาคตต่อไปว่า ทดแทนแรงงานของคนของมนุษย์ต่อไปว่ามันสิ ดีบ่ส่ำคนเฮ็ดบ่นะครับพี่น้องอะพี่น้องเบิ่งเอานะครับ อ่าฝั่งขวามือของหนุ่มหนุ่ยนี่นะครับพี่น้องหรือว่าฝั่งซ้ายมือของพี่น้องนะครับที่มีต้นบักพร้าวนี่นะครับ อ่า ฝั่งนี้เป็นโดรนหว่านนะครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับอัตราหว่านอยู่ที่ สิบแปดกิโลต่อไร่นะครับ เนี่ยนะครับพี่น้องเบิ่ง สิบแปดกิโลต่อไร่นะครับ อ่าแปลงนี้หว่านไปวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบธันวานะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ อ่าวันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับ ที่เจ็ดมกรานะครับ แปลงซ้ายมือนะครับของหนุ่มหนุ่ยนะครับ เป็นคนหว่านนะครับหว่านมือเดียวกันนะครับเวลาเดียวกัน นะครับ แต่ว่าแปลงนี้ใช้คนหว่านนะครับ ใส่ถังไพ่ถังนะครับพี่น้องไพ่สเปรย์ เป็นเครื่องพ่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องพ่นนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับสังเกตว่าแปลงนี้นี่สีวางหลายนะครับพี่น้อง สีวางหลายนะครับวางหลายเลยนะครับ แล้วก็บ่ค่อยเสมอนะครับเป็นยอมเป็นเป็นยอมเป็นโพ่นนะครับซึ่งพื้นที่ติดกันนะครับเวลาเดียวกัน เวลาเดียวกันนะครับหว่านวันเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับแต่แปลงนี้ใส่เครื่องพ่นนะครับค้นพ่นค้นวันนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ วางหลายนะครับรู้สึกว่าวางวางแห้งวางหลายเลยนะครับปุ๋ยว่าท่านได้ใส่ทั้งสองแปลงนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ แปลงนี้นะครับ เนี่ยครับพี่น้อง สิบแปดไร่นะครับ สองแปลงนี้นะครับร่วมกันสิบแปดไร่แต่แปลงนี้เพิ่นอยากทดสอบใส่คนหว่านนะครับใส่เครื่องพ่นปุ๋ยหว่าน ซึ่งแปลงนี้ก็เปิดใจนะครับเปิดใจคือกันนะครับแต่เปิดใจใส่โดรนหว่านนะครับ อ่าเบิ่งเอานะครับแปลงนี้รู้สึกจะเสมอนะครับเสมอกว่าคนหว่าน หลายเท่าเลยนะครับพี่น้อง หลายเท่าเลยนะครับ เสมอนะครับเกิดดีเสมอดีนะครับ ซึ่งเป็นนาเจ้าเดียวกันนะครับ แต่แบ่ง ออกว่าให้โดรนหว่านกับคนหว่านนะครับซึ่งนาปีเพิ่นสิได้ใช้บริการ โดรนหรือบริการคนนะครับเพิ่นก็อยากรู้จักคือกันเจ้าของนานะครับเอามื้อนี้หนุ่มหนุ่ยมาหว่านไว้แล้วก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนำนะครับบ่ได้โปรโมทเจ้าของเด้อครับพี่น้องอ่าตอนนี้หนุ่มหนุ่ยหว่านอยู่แถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทางขอนแก่นนะครับพี่น้องอยากใช้บริการทางนี้ก็ โทรหาได้เด้อนะครับผมศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับทางผุนเพิ่นกำลังตีดินเฮ็ดนาคือกันนะครับ ทางนี้ อ่าอีกจัก สองสามมื้อก็สิหว่านปุ๋ยแล้วครับนี่หว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วเพราะว่าน้ำลงมาแล้วนะครับน้ำพอดีพอดีกับหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้วว่า โดรนเกษตรนะครับมันเป็นยุค ใหม่นะครับเป็นยุคใหม่ แล้วนะครับว่าหว่านข้าวหว่านปุ๋ยฉีดยามันดีบ่นะครับเอา พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วเด้อนะครับหายข้อสงสัยกันนะครับ หลังจากที่ว่า โดรนหว่านมันเป็นจังไดคนหว่านมันเป็นจังไดนะครับนี่ครับ หว่านวันเดียวกันเจ้าเดียวกันนะครับเวลาเดียวกันหว่านพร้อมกันแต่โดรนเสร็จไป เป็นมือเลยนะครับเพิ่นยังหว่านบ่ทันได้แล้วอยู่ครับแปลงนี้มือหนึ่ง นี่แหละครับความแตกต่างนะครับความแตกต่างระหว่างโดรนหว่านแปลงพุ่นก็เป็นโดรนหว่านนะครับแปลงขามกันไปเด้อครับพี่น้องเด้อเขียวๆเห็นถุงอยู่พุ่นเป็นโดรนหว่านด้วยกันรู้สึกว่าจะเสมอกว่าแปลงนี้หลายนะครับแปลงนี้คนหว่านนะครับแปลงนี้ก็โดรนหว่านนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ เพื่อ เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับหนุ่มหนุ่ยกับพาพี่พาน้องมาเว้าเลี้ยงเขานะครับมื้อนี้บ่ได้ไปหาเบิ่งงัวโดนแห้งแล้ว อะ ห่างหายกันโดนเดี๋ยวช่องสิถูกตัดนะครับฝากพี่ฝากน้องกดซับตะไคร้ ให้นำเด้อนะครับกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ สวัสดีครับ